เป็นหลุมเป็นหล่องอยู่มีอยู่มีอยู่
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาลุยปลาหาปลาข่อนคือเก่าค่ะช่วงนี้ก็สิหาปลาข่อนไป ยังพอมีให้หาอยู่ค่ะ น้ำบ่ทันแห้งหมด วันนี้มากับคุณยายคือเก่าค่ะพี่น้อง คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หาปลาข่อนเด้อค่ะ
น้ำก็โอ้ปลาปุ๊บๆอยู่
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น สิได้สาคือเก่าอีกเด้อนี่เนาะแม่เนาะ
สาแล้วมันน้ำไหล
น้ำไหลอยู่พี่น้องสิได้สาคือเก่าอยู่ พุ่นแต่ว่าปลาหางดินปุ๊บๆอยู่ ไปค่ะรุ่นน้ำกันค่ะว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ นะค่ะงมเบิ่งก่อน สิแต่มีปลาบ่ ลองงมงมก่อนค่ะ แต่ว่าแน่เบิ่งก่อนเป็นตาปลาหลายอยู่ดอกนี่ ได้บ่คะคุณยาย มันลงไปน้ำลึกหมดแล้ว
โอ้ยมันลงไปเลิกเบิดแล้วโอ้ยเด็กไปเขียงตัวนึงเนี่ยนั่นๆๆโอ้น่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
สองตัวเลยค่ะ
เออตัวแรกแหกหมานพี่น้องคุณยายได้สองมือเลยค่ะ
สองมือเลย
สองมือเลยค่ะ สาเอาค่ะพี่น้อง น้ำไหลงมบ่ไหว เป็นตะหลายแต่บัดนี้บกแล้ว บกแล้วพี่น้องบกแล้วคือเป็นตะหลายแท้เนาะ โทษผมสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง
สวดซาดสวดซาด
โอ้ แม่สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งปลาอ้าวคือไปบุ๋มอยู่ฝั่งพุ่นเนาะบัดนี้ มันนั่นเสียงบุ๋มอยู่พุ่น ว้าพี่น้องเบิ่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 ง พุ่นน่ะเต็มอยู่ค่ะ พี่ โอ้ปลาหมอมีแต่ตัวงามๆเลยพุ่นพุ่นโอ้พุ่นน่ะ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  เซี่ยวเซี่ยวอยู่พุ่นตัวนึงตัวใหญ่ๆนอนไปอยู่อยู่ มาค่ะมาจับน้ำกันบ้านพี่น้อง
มาจับน้ำกันเด้อพี่น้อง มาจับซอยกัน
จับเส้นนี้ก็ได้
โอ้
เจ็ดตะขากันค่ะ จับน้ำคุณยายเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นไง
โอ้ยทำได้ตัวละสองตัวสามตัว
มือเลย แม่ใหญ่ๆพี่น้อง
แม่ใหญ่ๆเลยค่ะ
แม่ใหญ่ๆเลยค่ะ กำเอากำเอาเลยโอ้
โอ้ย
ดีดใส่ตา
ดีดใส่ตายายไปแล้ว
โอ้โอ้พี่น้อง คุณน่ะหางเห็ดสากลากอยู่แม่ โอ้แม่ใหญ่แท้
ทำไมมันเยอะจังเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม อืม
โอ้บ่ได้พี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มเลยค่ะ
อืม
กากะสิมาห้องอยู่ไกลบ่ให้กินดอก
กาก็สิมาห้องกินซะแล้ว
โอ้ยโดดลงไปพุ่นแล้วแม่ตัวนึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ โอ้พี่น้องมึงบาดนี้ จับน้ำคุณยายค่ะ จับเอาจับเอา
ดีดใส่ตา
ดีดใส่ตา จ้าพี่น้องบ่ได้มีแต่หม่องนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนำ เฮาสาบกลงแล้วพี่น้องพุ่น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 นั่น กองเต็มเลยนี่บอก ขึ้นไปพุ่นค่ะพี่น้อง มีถูกบวกเลย
ดินหลายก็ว่าดินแกนเบิด
โอ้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  เอา เออ ดิ้นจนว่าอัน บ่มีขี้ตมแล้ว แม่ไปแล้ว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 ลงน้ำเลย <laughs> สาหันลงมาหนีอีก
มันลงไปโหลด
มันจะกระโดดออกไปหมองน้ำลึกดิ
แม่น ก็บ่โดดไปหมองสาไปแล้ว
เอาพี่น้องเบิ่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 ง แดดแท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 ดเขาขี้ดินเขาตา เบิ่งปลาคอขึ้นมาพี่แล้วบ่
กินกับตายายเบิดล่ะ
ก็บัวบัวอีเทิงพี่
บ่ได้ไปไสมาไสเลยนั่งอยู่กับหม้อง
เก็บเอาอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง คุ้มค่า
คุ้มภาษาอยู่
คุ้มค่าอันปวดเอวสาอยู่ มุดขี้ตม กวาดเอาเลยคุณยายแล้วกวาดเอาเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ย
พูด
เจ็บแม่น
ดีดเข้าตาอย่างดี
เจ็บตาคนดี
ถือหัวตากล้องมาเนี่ย <laughs> นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งน่ะนั่นไปแล้วไปแล้ว ตัวหนึ่งเออนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วเก่งหน่อย
ตัวน้อยปานนี้ก็มีตัวละ
ก็มีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะ ยังมีแม่น้อยอยู่ คนเห็นบ้านหัวขโมยอยู่
ตัวน้อย
ได้ปะ
โอ้
โอ้ย ตัวกำลังเก่งเลย
กำลังไว้ก็สั่น
ได้อ่ะโอ้นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ขาหนูนี่แม่
ไปเข็ง
นั่นนั่นนั่น ปลาคอบ่
ปลาคอ
มาแล้วมันมักอยู่น้ำตองตรงนั้น ก็จะห้าวอ่ะนะงุ่นโดดไปแล้วแม่ปลาคออยู่ขาแม่ฟังน้องผุนเห็นนะ ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งวะ
ไม่เข็ง
เอาแล้ว นะพี่น้องปลาย่างหลายเลยค่ะ พุ่นพุ่นพุ่น โอ้โอ้ พุ่นอ่ะ โอ้ยปลาเป็นบะมี่เด่นแม่นะ ตรงนี้นิ่งๆไหมพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ ย่างหลายเลย ปาด
โอ้ย
จับปลาเข็งใหญ่
ใส่หนีมัน
โอ้โอ้โอ้จับปลาเข็งใหญ่ค่ะพี่น้องโอ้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  แต่เอาแน่ตากับว่าเขาเด้ เรียนหนีเฮาคือเก่า ปัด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  ใช่ล่ะ โอ้ยมื้อนี้ก็ลืมถุงมือพี่น้อง ก็เลยกำบ่ติด กำแบบระมัดระวังแหม เพิ่นเอาแนวตากัน เพิ่นก็บ่เขา พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ๆกับพี่น้องพุ่นน่ะนอนคูรูอยู่บัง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  อ่ะได้อยู่ โอ้พุ่น โอ้โอ้ โอ้ พุ่น กำที่ละสองละสามพุ่น โอ้ยแม่แม่ปั้นแม่ปั้นแม่ปั้นแม่โอ้ยคือบ่ปลา แม่บักใหญ่หนึ่ง อ้าย
ไปสองแล้ว
แม่ใหญ่เด้อนั่น เก็บขึ้นมาให้ได้ นี่แม่น่ะ อึ๊บ อึ๊บ พุ่นน่ะ โอ้ อ๋อระวังแต่เพิ่นสิโดดขึ้นไปทางพุ่น เพราะว่าทางพุ่นเขาสาน้ำออกไปไว้พี่น้อง แห้งแล้วบัดนี้ แห้งอีดีเลยบัดนี้ เมื่อกี้สาปอมๆอยู่คุณยายว่ามันคือบ่บกจักเที่ย น้ำไหลมาแตะดากแล้วพี่น้อง
ได้รอดท่านดา
น้ำไหลหลอดขาแล้วมา <laughs> เป็นไง มันมาหรือว่าต้นบ่กวนมาหรือบ่
เบ้าตูนเบ้ากวนมาหรือบ่
มันเพิ่นสิมาหาพ่อแม่บ้านหรือบ่บัดนี้ มานำกันก็แยกกันหรอกค่ะพี่น้อง กำมาเลยพี่น้อง <laughs> กำมาเลยค่ะ พุ่นตาย เบิ่ง โอ้มันสองสามตัวพุ่นวะเต็มกำมือเลย
มือบาดมือตอนพี่น้อง
ไม่ว่าแล้ว มื้อนี้ก็ลืมเอาถุงมือมายังไง กำปลาเข็ง โอ้ยนี่แม่นนั่นเกี่ยงมินลินเลยพี่น้องขี้ดิน แปน เพิ่นเอิ้นแปนตัวนั้น
เปลี่ยนวินลิน
แปนมินลินบ้านเฮาเกี่ยงมินลินว่า โอ้ยมันตัวน้อยๆก็ดีดใส่ตาดีแท้เนาะ
โอ้ยข่อยปวดเอว พี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ้านเกี่ยงมินลินเด้อ
บ้านนี้ปลาคอข่อยไปไสบ้านนี้
หมดแล้วล่ะบัดนี้ หมดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ตัวใหญ่เลย
หาเบิ่งมันอยู่หม้องใด
คุณได้แล้ว
ใส่ใส่มัน อันดากับมวนบ่อันดา
คนพี่นางได้แล้ว
วีเลยดีๆมันจะออก
โอ้ยพองเตะ
หาหาหา มันสิมีตัวเดียวหั่นบ่
โอ้ย พองเตะเด้อพี่น้องอย่ามันโดดเป็นหาน้ำเลิกเลย คอย โอ้คอหน่อย
เอาเอา เอา ไปนี่ก็ได้ถ้าสิเอาอันนั้นมาอันใส่ก็สิเต้นออกทั้งนั้น
เอาไปเต้นออก โอ้ย
จับใส่หินก็เต้นหนี โอ้ย ดีดใส่ตาคน
ใช่ล่ะไม่ได้ต้องใส่นี่เลย คอสิโดดออกว้า ไม่ได้วะนี่ ว้า เศร้าแงบแงบเลย
โอ้ยบ่คือดอกสูมันบ่มีแนวใส่
ว่าเครื่องเตะแล้ว
ไปเหยียบคอมันจะได้ว่าติ
ย่างไปเหยียบมันโดดมาบัดนี้ คิดแล้วว่ามันสิไปทางนั้นยังวะ
แต่พ่อเขาหาอยู่ทางสีบ่เห็นมัน
เนี่ย มันจะขึ้นไปหมองน้ำตื้น
อืม
นะ ไหน โอ้เห็นแล้วบ่พุ่นต้นมาแล้วพุ่นนะ คนหน่อยว่า
ใส่ล่ะ
พุ่นเป็นแนมเห็นกันอยู่ถนนพุ่นนะต้นมารับแล้ว
โอ้คุณ
น้องอันดากระถ่ายอยู่เทิง น้องอันดากะรุ่นน้ำคุณแม่โอ้นี่ปลาเข็งตัวหนึ่ง
มีไงแล้ว เอวกับปวดพ่อเอว
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ แต่ปลาคอใหญ่แล้ว
เดี๋ยวให้บกวนมาจับซอย
ย่างไว้พุ่น
ย่างไปใส่ล่ะ
ย่างไว้ทางพุ่น
อืออือ อือ
รุ่นปลาคอใหญ่พี่น้อง เมื่อยเลย
อืม
ว้า
ก็ปลากระเดือก ปลากระเดือกหลายหลาย
แต่มีปลาหมอแม่ใหญ่ๆ
โอ้โห
ลงหมดแล้ว แต่ปลากระเดือด
อืม
มาบ่ทันเหมือนค่ะ
บ่ทันเหมือดอก
เฮ้ย
กลับไปกันเด้
นึกว่าบานกันเด้ออันดา
อ ไปอยู่นี่แหละไปกับแม่หาไว้นี่แหละ
ว้ายไปแม่กับยายเฒ่าไว้นี่แล้วน่ะ หนูเมียบ้านแล้วเด้อปลาเหมือนไปพะนะว่า หนูไปแม่กับแม่เฒ่าไว้นี่เด้อหนูเมียบ้านเด้อ
แล้วบอกว่าฮักแม่
เอ้าคือเห็นอัน ดินดินอยู่วันมังงำคือบ่เห็น มุดขี้ต้มดีแท้
ต้นไปคนหน่อยตัวนึง
โอ้ปลาคอมันพ่อแม่นเหรอแม่ ได้ปลาคอพี่น้องโอ้
คนหน่อยตัวนึง
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยคือกัน
ว่าสิเจ็บก็ใส่
เมื่อเราไปบ้านนี้
บวกช่วยบ่หาได้บาดบวก
เมื่อเราไปเมื่อเราไป
มาแล้วค่ะ
เมื่อเราค่ะคุณยายว่า มาค่ะมาเบิ่งผลงานของห้าวกับพี่น้อง หลังจากที่ไรอันในคูประคอมไงยังบ่ทันเศร้าอยู่ คุณยายเปิดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งอย่าไปเปิดใกล้น้ำเด้อ
เปิดใช้เลย
อันยกอันนี้ขึ้นเนี่ยเปิดหันละเปิดหันละยกขึ้นเบิ่ง
เอ้าอย่ามาใกล้
มาใกล้พี่น้องเบิ่งป้าพี่น้องเกือบมันเต็มถังค่ะพี่น้อง
เพื่อน
นี่ ในปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง แล่นคุบทั้งเตะพอเมื่อยหอบแหกๆเลยก็เกิน <laughs> อันนี้สาวค่ะพี่น้อง ว่าเป็นว่ามีปลา สามาเราเบิ่นปลากองเอเล่อยู่
พุ่นบ่อนบุยบุยอยู่พุ่น
มันบุยบุยอีกอยู่
มองจ้าแล้วจับแล้ว
มันบ่ทันเหมือดมันหมุนขี้ต้มแล้วมันอันพอตะเฮาขึ้นมาแล้วมันอันนั้นอีก
มันก็ขึ้น
ไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ คุณยายก็เมื่อยปวดหลังอะไรคุบประคอกัน
หินเขาอยู่ใส่
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวรัดกับคุณยายเนาะค่ะ
ระวังเรื่องหินด้วย
คลิปหน้าขอบกันไหมคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้สิแบกเนี่ยได้บัดนี้เต็มถังเลย
ถ่ายรูปคอยมาหาเสร็จแล้วบัดนี้
ถ้าลูกชายมาหาฐานว่าต้นว่าก่อนมาหาก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปถาเพื่อนข้างบนก่อน
กระเป๋าเลยหนูปวดขา